ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็รีวิวมีดกระทิงเบิกไพรเดดมุกนะครับ เล่มนี้นะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็ก SCM 440 นะครับ ทนสนิมนะครับคมแก่งนะฮะ ปั๊มโลโก้ไม่ค่อยลงนะครับ สวยครับ ด้ามไม้พยุง นะครับ โทษครับ ด้ามไม้พยุงครับ ยึด กัน นะฮะด้วยทองเหลืองนะครับ2จุด คอนี้เป็นสแตนเลสนะครับใช้ ลอกเชื่อมนะฮะ แล้วก็มาแต่ง นะฮะ ให้มีลวดลาย ใบ7นิ้วนะครับ น้ำหนักกำลังดีครับ มีดเล่มนี้นะครับ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ เอาไว้ หั่นสับนะครับทำกับข้าวนะครับหรือจะฟันไม้ก็ได้นะครับพวกไม้ไผ่นะฮะ เนื่องจากใบมีดไม่ใหญ่มากนะครับน้ำหนักในการฟันก็จะ ไม่ค่อยดีมากสำหรับไม้ใหญ่นะครับ รูปทรงสวยงามครับเป็นมีดเดดมุกกระทิงเบิกไพรนะครับชื่อว่ามีดเดดมุก นะฮะ สัน มีร่องนะครับ สวยงามนะครับ เหล็ก SCM นะครับ ด้ามฟุนแทงนะครับ คมกิ๊บๆให้รับประกันคมนะครับ เล่มนี้เปิดไว้ 2,500 บาทพร้อมส่งนะครับ ไม่รวมซองหนัง นะครับถ้าทำซองหนังด้วยคิดเพิ่มอีก 1,500 ครับเป็นซองหนังเกรด A นะครับ งานหนังแท้ อย่างหนานะครับ สนใจโทรมาครับ 0932157944 มีดเด็ดมุก กระทิงเบิกไผ่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ